ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเดินทางไปตักบาตรทำบุญที่วัดเมืองเก่าแสนตุ่มตำบลประณีตอำเภอเขาสมิงโครงการส่งเสริมพระพุทธศาสนาวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเก้าครับ เวลา แปดนาฬิกาเช้าวันที่หนึ่งกันยายนที่ศาลาการประเรียนวัดเมืองเก่าแสนตุ่มหมู่เจ็ดบ้านอีเรมตำบลประณีตอำเภอเขาสมิง นางสาวเบญจวรรณ อ่านเปลืองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดได้เดินทางไปประกอบพิธีตักบาตรทำบุญตามโครงการส่งเสริมพระพุทธศาสนาของจังหวัดตราด โดยมีนายจำรัดวิกรมคุณากรอดีตประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลประณีตให้การต้อนรับและร่วมพิธีโดยผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย การตักบาตรทำบุญวันพระขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเก้าพร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการผู้นำชุมชนประชาชนนักเรียนครูอาจารย์ในตำบลประณีตเข้าร่วมพิธีจำนวนมาก มีพระครูคุรุนาถธรรมจารย์เจ้าวาดวัดเมืองเก่าแสนตุ่มเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ขณะเดียวกันนอกจากหัวหน้าส่วนราชการผู้นำชุมชนประชาชนในตำบลประณีตที่ร่วมกันตักบาตรทำบุญแล้วยังมีครูอาจารย์และนักเรียนจากโรงเรียนประณีตวิทยาคมมาร่วมพิธีตักบาตรทำบุญและปฏิบัติธรรมกันด้วยหลังประกอบพิธีทางสงฆ์และตักบาตรทำบุญฟังเทศน์ฟังธรรมกันเสร็จแล้วผู้ว่าราชการจังหวัดตราดได้เดินทักทายกับประชาชนและนักเรียนที่มาร่วมพิธีตักบาตรทำบุญวันพระขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเก้าในครั้งนี้ด้วย สำหรับวัดเก่าเมืองแสนตุ่มตั้งอยู่ที่เขาโต๊ะโมะหมู่เจ็ดบ้านอีเรมตำบลประณีตอำเภอเขาสมิงบริเวณวัดด้านทิศใต้เป็นที่ตั้งโบราณสถานซึ่งคาดว่าสร้างขึ้นก่อนสมัยพุทธกาลซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดตราดได้สำรวจโบราณสถานแห่งนี้หลังเสร็จภารกิจในการตักบาตรทำบุญแล้วครับ